Alright, alright, alright.
สวัสดีจ้าพี่น้อง มานึ่งข้าวเหนียวจ้า อุ่นข้าวเหนียวนำ นึ่งนำแล้วก็อุ่นนำ อุ่นอีกเตี่ยค่ะ ข้าวแล้ว มันมีหลายก็ใส่ข้าวนี่ไปด้วยเนาะ ข้าวเหนียวเนี่ย นึ่งไว้แต่เมื่อวานนี่ยังเหนียวอยู่ ข้าวเย็นลงไปเลย โป๊ะค่ะ โป๊ะ โป๊ะ ข้าวดำนี้ผสมนะจ้า ผสมข้าวดำ แล้วก็ข้าวขาว <laughs> แล้วก็ให้มันเป็นสีสีจ้า ออกมา มันก็ออกสีก่ำก่ำดำดำ คึดฮอดตอนยังน้อย ยังน้อยๆ สมัย 40-50 ปีก่อน กินข้าวก่ำ กินนึ่งข้าวก่ำ ใส่บักพร้าว ใส่น้ำตาล เนี่ยข้าวก่ำเนี่ย แต่ข้าวก่ำบ้านเฮาเป็นข้าวก่ำ เขาเรียกข้าวก่ำ original 100% เนาะ บ่ได้ผสม อยู่นี่ต้องผสมจ้า แล้วก็ข้าวเย็นลงไปเลย นึ่งอยู่เดนมาร์กเด้อจ้า แต่บ่แซ่บคือนึ่งเตาถ่านเนาะ สมัยก่อน โอ้ย ตอนเด็กน้อย เมื่อก่อนตอนเด็กน้อย ยังนึ่งเตาถ่านอยู่ตอนน่ะ แล้วก็นึ่งข้าว แล้วก็โอ้ย ตอนไปเป็นเด็กวัด โอ้ จะมาเล่าเรื่องไง เด็กวัดให้ฟังอีก ติ๊บเนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคน แล้วก็ขอบคุณกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะ วันนี้ว่างๆก็จะมานั่งกินข้าว ข้าวเช้าไหม ก็คงจะไม่ใช่เนาะ เพราะว่ากินกาแฟไปแล้ว แล้วก็ไม่ค่อยอยากกินข้าวสักเท่าไหร่ อากาศข้างนอกก็ไม่ดีนะที่เดนมาร์กอะนะคะ ขอบคุณมาก แล้วก็อาหารก็จะมีที่เราทำเมื่อวานนี้ อะไรรู้ปะ เป็นหมูค่ะ คอหมูย่างนะคะ แล้วก็ โอ้ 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 ตก ตัวนี้เป็นน้ำพริกค่ะ น้ำพริกอะไรนะ น้ำพริกปลาซาบะ แจ่วค่ะ แจ่วปลาซาบะจ้า แจ่วปลาซาบะ อันนี้ตกแล้ว แล้วก็ผัก ได้มีผักกะหล่ำ ผักกะหล่ำจ้า มะเขือเทศ กินกับมะเขือเทศเนาะ เนี่ยเป็นตะกร้ามะเขือเทศ อ้อยล้างแล้วก็ใส่อันนี้ ใส่กระปุกไว้เหมือนเดิม ล้างแล้วก็ใส่กระปุกไว้เหมือนเดิม มะเขือเทศลูกเล็กๆนะคะ บ้านเราเรียกมะเขือเทศราชินีไหม ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็มีข้าวเหนียวจ้า ข้าวเหนียว อันนี้กระติบข้าวเหนียวสวยงามบ่คะ ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจดี ฝั่งแดงธาตุพนม เพิ่นเอาไปฝากเพิ่นเอามาฝาก ได้จกละค่ะจกกัน มาจกข้าวเหนียวนำกันเด้อจ้า มาจกข้าวเหนียวนำกันมามามา กินข้าว กินข้าวนำกันมา ข้างนอกลมแฮงหลายจ้ะ ลมแรงมากๆโอ้ย คอหมู คอหมูน้ำตกผ่านไป มาแซ่บๆจ้ะ มะเขือเทศ ข้างนอกว่าจะไปเอาวิวมาให้ก็ไม่ได้ไปเอา ชอบเดินวิวเลยพอมีอากาศ อันนี้แจ่วปลาซาบะค่ะ แจ่วปลาซาบะแซ่บๆเลย อันนี้กรอบ แซ่บค่ะ หมูน้ำตก ไม่ได้ย่างนะอบเอา อบเอา ง่ายๆ ชีวิตคนไกลบ้าน เดนมาร์กจ้า พี่น้องได้ยังกินแลงเนาะเมืองไทย เมืองไทยเมืองลาวเนาะเมืองเวียดนาม Hello everybody everyone to Vietnam Chinese Hong Kong Korea Come to join with me come It's tasty It's not spicy มามามาค่ะ แถวโซนเอเชียค่ำเลยนะกินข้าวแลงเลยเนาะกินข้าวแลงก็อย่างเนาะมามา มากินแจ่วปลาซาบะ เดนมาร์กอากาศบ่ดีมื้อนี้ ลมแรงมาก
ลมแรงแบบเหมือนมีพายุเลย เดินข้างนอกนี่ต้องใส่เสื้อแบบ เสื้อปิดคอ แล้วก็ใส่ผ้าปิดคออีก แล้วก็ใส่เสื้อเหมือนหน้าไอ้นู่นเลย เหมือนหน้า winter เลย หน้า summer นะตอนนี้ ตอนนี้เป็น summer อยู่ค่ะ มากินข้าวนำกัน จกข้าวเหนียวกัน ใส่พริกนิดเดียวได้ว่าไม่เผ็ดก็เผ็ดอยู่ มะเขือเทศ เปรี้ยวหวาน กลมกล่อมเลยนะมะเขือเทศเนี่ย แซ่บจ้ะ กินแบบนี้ละกินง่ายๆ เนาะ แซ่บแล้ว มา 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 ใผมีหยังกินเนี่ย มา มา มาแบ่งกัน เอามาสู่กินเนี่ย ตักใส่ถ้วยมากินเนี่ย แกงหน่อไม้ ซุปหมากมี่ หยังอีก ตำบักหุ่งลัดแลง <laughs> ก็ได้อยู่นะ อ่อมน่องงัว <laughs> นั่งสรรหา แกงอ่อมทุกชนิดเลยจ้า ตักมาเลย ตักมาเลย ตักมาแบ่งกินเลย มาพี่น้องมา วิดีโอนี้เรียวเลยนะคะ เรียวเลยไม่ตัดต่อค่ะ แบบชนิดไม่ตัดต่ออะไรแล้ว เรียวๆเลย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะ ชีวิตจริงเลย ชีวิตจริงในเดนมาร์ก คนไทยต่างแดนพี่น้อง ชีวิตความเป็นอยู่ก็อยู่แบบนี้แหละ คนในอยากออก คนนอกอยากเข้านะ ถ้าหากว่า ชีวิตทุกคนน่ะ ถ้ามีความเพียงพอน่ะ อยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ อยู่เมืองนอก ก็อยู่ได้ ถ้าเราแบบ ทำตัวแล้วก็ให้มีความสุขกับสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราได้ เราไม่ขวนขวายเราไม่ทะเยอทะยานเนาะอยู่ที่เมืองไทยเหมือนกันค่ะ เพราะว่าอยู่ที่เมืองไทยเคยอยู่ที่เมืองไทยมาแล้วก็ เราก็จะมีข้อเปรียบเทียบว่าโอเคอยู่เมืองนอกแล้วก็อยู่เมืองไทย เป็นแบบไหนแล้วชีวิต มันแตกต่างกันมากค่ะ กินอยู่ก็แตกต่าง กินชนิดเดียวกันแต่ความรู้สึกจะไม่เหมือนนะคะ สู้อยู่เมืองไทยเราดีกว่าค่ะ แต่เราอยู่ให้เพียงพอไม่ใช่ว่า หลายคนชอบบ่นว่าไม่มีเงินไม่มีเงินไม่มีเงิน แต่ไม่รู้จักเก็บแล้วก็กินแบบ เขาเรียกอะไรอะ ไม่ประหยัดอะ อยู่ท้องไร่ท้องนาถ้าเรามีเขาเรียกอะ อยู่แบบพอเพียงอะ ก็มีความสุขได้ ก็มีเงินได้นะ ขอให้เราขยันค่ะ เพราะคนไทยในต่างแดนนี้แบบขยันมากนะคะ ทำงานนี้ทำโอไปด้วยค่ะ แต่พออยู่เมืองไทยแล้วแบบไม่ทำอะไรอะไรแบบอย่างนี้มันก็ไม่ได้ คนที่นี่เขาทำงานหนักค่ะ พูดได้เลยว่า คนที่มาเมืองนอกทำงานหนักทุกคน ไม่มีใครสบาย บางคนได้สามีรวยสามีจนไม่เกี่ยวค่ะ
ทำงานตัวเองทั้งนั้นเพราะคนข้างหลังต้องกินต้องใช้เนาะ ป้าศรีเองนี่ไม่ได้ส่งเงินไปที่เมืองไทยนะ ลูกชายก็มาอยู่ที่นี่แต่ก็ยังทำงานใช่ถ้าถามว่ารวยไหมไม่ได้รวยจนไม่ได้จนแต่ว่าพออยู่พอกินค่ะ พออยู่พอกินเพราะเรา อยู่แบบพอเพียงอยู่แบบนู่นแบบนี้ไม่ได้ซื้อกระเป๋าหลุยแบรนด์เนมตามนู่นตามนี่โอ้ขอโทษ ใช่ไม่ได้แบบแบรนด์เนมไม่ได้ใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยนะก็อยู่ได้อยู่แบบสบายเราไม่คิดไง เราไม่ได้ว่าโอ๊ยคนโน้นได้นู่นคนนี้ได้นี่ไม่ใช่ค่ะแต่ถ้าเราไปคิดแบบนั้นนะแย่หลายคนค่ะ พอมาเมืองนอกแล้วก็อยากได้นู่นได้นี่ คนไทยก็คิดเหมือนกันว่าโอ้ อยากไปอยู่เมืองนอกจังเลยอยู่กินแบบสบายอยากไปเป็นมาดามนู่นนี่นั่น คิดได้ค่ะแต่อยู่เมืองไทยน่ะดีแล้วค่ะให้กำลังใจนะคะ ให้กำลังใจ อยู่เมืองไทยเราดีแล้วค่ะมีความสุข มีความสุขดีความรู้สึก ความสุขมันจะออกมาหลายๆอย่าง ความรู้สึก ก็เหมือนเรากินอะไรก็เหมือนกันแหละ กินส้มตำ กินส้มตำที่เมืองนอกกับส้มตำที่เมืองไทยคนละรสชาติกันเลยค่ะ เพราะความรู้สึกมันแตกต่าง มานั่งเป็นเพื่อนกัน กินข้าวจนจะอิ่มอยู่แล้ว ขอบคุณนะคะที่มานั่งเป็นเพื่อน แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาดูแลมา รับชม เนาะ จะพยายาม ทำคลิปให้ดีขึ้น แต่ตัดต่ออะไรมื้อก็ไม่ค่อยได้ตัดต่อมากมายเนาะ เพราะว่า ทำแบบ สบายๆทำอาหารเหมือนกันชอบทำอาหารแบบสบายๆ ไม่ฟิก ไม่มีกฎเกณฑ์ ทำไปตามเขาเรียกอะไรอะ ทำตามสะดวกทำตามสบาย ง่ายๆค่ะเขาก็เลยว่าง่ายๆสไตล์ป้าศรี ป้าศรีเป็นคนง่ายๆกินง่ายๆอยู่แบบ ง่ายค่ะชีวิตนี่ง่ายมาก ชีวิตหล่อน ทำอะไรง่ายๆคิดบวกค่ะ คิดบวกตลอด ไม่ค่อยมีไม่ค่อยซีเรียสเรื่อง ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องนู่นเรื่องนี่เรื่องอะไรสารพัดนะคะ ง่ายๆ ขอให้เรามีความสุขในที่เราเป็นอยู่นะ มันก็โอเคแล้ว ข้าวเหนียวเยอะแยะเลยอุตส่าห์นึ่งข้าวเหนียว เยอะแยะ แต่ จะไปทำขนมหวาน เดี๋ยวจะทำขนมหวานให้ ขนมหวานให้ชิมนะคะ ขนมหวานข้าวเหนียว โรยหน้าด้วย เม็ดมะม่วงหิมพานต์ นะคะ เรียบร้อย ทั้งหมด น้ำพริกกินเท่านี้แหละค่ะ กินได้เท่านี้ ผักก็ไม่ได้มีเยอะ เพราะว่า มีแค่ผักอะไรนะ มีแค่ผักชี มีแค่ผักชีต้นหอม แซ่บๆจ้า กินได้ส่ำนี้ ถ้ากินหลายนะ กินหลายอยู่ โอเคนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ค่อยเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย กินข้าวเหนียวเป็นติ๊บเลย อันนี้ก็ยังปิดไว้เหมือนเดิม อิ่มแล้วจ้า ทีนี้อิ่มแล้ว อิ่มแล้วก็ไปหากินกาแฟสักถ้วยหนึ่งเนี่ย นางนะชอบชอบชอบกับกาแฟค่ะ ดื่มกาแฟได้ตลอดเวลาเลย โอ้ย